ใครรายได้หมื่นเดียวมั่ง แล้วยังไม่มีรถใช้มาดูคลิปนี้ได้รถใช้กลับบ้านก่อนสิ้นปีนี้แน่นอนเนี่ยดูพื้นที่ในการเก็บสัมภาระอันนี้คือมันกว้างมากนะฮะผ่อน ห้าพัน พอ นะครับไม่เอาอะไรเยอะไปมากกว่านี้แล้วดูใต้ฝากระโปรงก็รู้แล้วนะครับพวกนี้นี่คือเดิมหมดเลยน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียมเพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย สวัสดีนะครับสวัสดีในเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับเดือนนี้ก็อากาศดีนะครับเพราะนั้นหลายๆคันเนี่ยก็มีการทยอยออกไปในก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะเยอะยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวรถ EcoCar ผ่อนถูกๆช่วงนี้นะครับบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ fever มากนะครับเอางี้ดีกว่าอันถามกับพี่ๆดีกว่าอยากใครรายได้หมื่นเดียวมั่ง แล้วยังไม่มีรถใช้มาดูคลิปนี้ได้รถใช้กลับบ้านก่อนสิ้นปีนี้แน่นอนอันแนะนำรถเข้าใหม่ครับตัวนี้ Yaris ATIV ใช้งานดีมาก นะครับไม่ไม่ไม่น่าเชื่อนะว่า สำหรับตัวรถ Toyota EcoCar รุ่นนี้ของปฏิพัทธ์ออโต้ในหลายๆเดือนที่ผ่านมาเลยนะฮะมียอดการส่งมอบที่เยอะนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเรามองดูเนี่ยมันเป็นรถที่ไม่ได้ค่อยมีอะไรเยอะ นะฮะแต่มันขับดีนะครับเป็นรถที่ขับดีคันหนึ่งเลยกล้าพูดแบบนี้ได้เลยนะฮะตัวนี้ปีสิบแปดนะครับ ทำไมถึงบอกว่ารายได้หมื่นหนึ่งแล้วบอกอันใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน บาท ไม่ขอเอาแพงกว่านี้ก็แล้วกันนะครับช่วงนี้เนี่ยไฟแนนซ์เนี่ยมันมีการปรับในส่วนตัวยอดจัดไฟแนนซ์ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนะครับสมมุติว่าอย่างในเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ไม่มีเครดิตมันก็ได้อยู่มาสักไม่เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นในเดือนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีขึ้นในส่วนของ dealer เนี่ยในแต่ละ dealer มันอาจจะขอได้ไม่เท่ากันแต่ของเราเนี่ยคือรถมันมีเยอะเพราะนั้นถ้าเกิดอย่างในมุมมองคนอื่นมองเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเห็นถึงในเรื่องของตัวความมั่นคงแล้วก็พื้นฐานที่ดีเกี่ยวกับในเรื่องของตัวคุณภาพของตัวรถเพราะนั้นคันนี้นะครับสีบรอนซ์เงินเดิมๆไม่มีชนมาแน่นอนนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องพันสองไฟหน้าเนี่ยใสกิ๊กเลยเห็นไหมครับไฟก็จะเป็นตัวหลอดแบบฮาโลเจนเดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องยนต์ หลายคนน่ะถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย กังวลกันเยอะ ว่าถ้าเกิดมาซื้อรถที่กรุงเทพจะได้รถที่ดีหรือเปล่าไม่ต้องกังวลนะครับอันบอกเลยว่าของอันเนี่ยมีจัดส่งทั่วประเทศคืออันบอกกับพี่ๆตลอดนะที่ดูอยู่ในคลิป YouTube เนี่ยว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดไม่ถูกมาเนี่ยไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวอันเอารถไปส่งถึงหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวอันจะไปส่งด้วยตัวเองด้วยแล้วเดี๋ยวทำคลิปกันด้วยนะครับบงบงบงแบตอะไรพวกนี้อันเช็ครายละเอียดให้หมดนะฮะกรองอากาศนั้นเปลี่ยนใหม่เลยแล้วก็ถ้าเกิดอย่างรถพวกนี้นะครับเช็คในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะง่ายมากนี่ดึงก้านน้ำมันเครื่องขึ้นมาได้เลยถ้าเกิดเครื่องมันเสียหรือว่าเครื่องมันหลวมเนี่ยมันจะมีเศษน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาอันนี้ง่ายๆฮะมันเป็นโดยเทคนิคโดยเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างลูกค้าที่เป็นผู้ชายหรือว่าลูกค้าที่เป็นผู้หญิงตรงนี้มันก็สามารถที่จะเช็คได้ ข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์มือสองในปัจจุบันตอนนี้เทคโนโลยีมันเข้าถึงกันหมดแล้วนะฮะดูใต้ฝากระโปรงก็รู้แล้วนะครับพวกนี้นี่คือเดิมหมดเลยน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับสีด้านนงด้านในทุกอย่างเดิมหมดคราบขี้กงขี้เกลือไม่มีเลยนะครับเพราะนั้นอย่างคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถอีกคันที่น่าใช้นะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อ ในเรื่องตัวความมั่นใจเนี่ยรับประกันโครงสร้างให้แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วยให้ด้วยนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีตั้งศูนย์ถ่วงล้อฟรีระบบไฟระบบเบรกทุกอย่างเช็คให้หมดเพราะว่าอย่างในเรื่องตัวบริการก่อนการส่งมอบเนี่ยหรือว่าหลังการขายไปแล้วเนี่ยของเราเนี่ยก็จะมีการ service มันไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากป้ายแดงอ่ะอันนี้พูดกันแบบตรงๆเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องตัวค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยส่วนใหญ่นะอันบอกเลยลูกค้าอันนี้ก็ต้องขอวิงวอนด้วยนะครับใครที่เคยออกรถกันไปนะไม่ว่าท่านจะได้ส่วนลดเท่าไหร่มาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ให้หน่อยก็ได้นะครับจะเป็นขอขอบพระคุณมากๆเพราะว่ามันจะได้เป็นการสร้างเครดิตให้กับลูกค้าท่านอื่นได้ดูด้วยว่าเอ้ยโอ้ยนี่แม่งของจริงไว้ที่นี่แม่งรถสวยจริงอะไรอย่างแบบนี้คราวนี้ได้พามาดูตัวด้านข้างนะครับ คันนี้เนี่ยไหนๆล้อมก็เหลือแล้วอันใส่ให้เลยนะครับแต่เป็นล้อมือหนึ่งนะคือมันสั่งมาเนี่ยแล้วมันไม่ได้ใส่นะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยลูกค้าเขาไม่ชอบก็เลยเหลือเป็นตัว อาร์ อี สามสิบ นะตัวนี้ทำสีใหม่เป็นตัวเทา grey นะครับแล้วก็ยางเนี่ยตัวนี้เป็นหนึ่งเก้าห้าเบิกใหม่สี่เส้นเลยนะครับ เอทีฟ เนี่ยตัวนี้จะเป็นหน้าดิสหลังดัมช่วงล่างสปงสปริงทุกอย่างคือเดิมหมดรถไม่ได้มีการจัดทรงนะเพราะว่าสำหรับอย่างตัวทรงรถเนี่ยมันเตี้ยอยู่แล้วอันแนะนำนะถ้าเกิดใครอยากได้แบบให้มันดูดีขึ้นกว่าเดิมกว่านี้นิดนึงใส่สเกิร์ตรอบคันทุกอย่างจบเลยทรงสวยมากนะครับเดี๋ยวคราวนี้ให้ดูภายในกันบ้างรถเก๋งส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้นิยมเอาเข้ามาเท่าไหร่นะเพราะว่าในระดับปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเป็นแบบลูกค้าที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็เป็นคนแบบรุ่นใหม่เยอะที่เขาอาจจะไม่ค่อยสะดวกกับการใช้รถเกียร์ธรรมดานะครับเครื่องเล่น ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม เดิมหมดแล้วก็แอร์บงแอร์แบ็กครบหมดเลยนะฮะกระจกเป็นแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยส่วนเรื่องตัวอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยตัวนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราใช้ทุกวันเนี่ยไปทำงานขี่กลับบ้านนู่นนั่นนี่สบายๆเลยและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของตัวความกว้างเนี่ยอันนี้เราเราเราลบข้อกำลังหารถรุ่นนี้ไปได้เลยเพราะว่า เอ ที เนี่ยมันใหญ่นะครับถ้าเกิดสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเข้าไปนั่งเนี่ยสบายๆเลยอันนี้อันเคยอ่านั่งให้ดูแล้วหลายครั้งนะครับโดยเฉพาะการนั่งบ่อยๆเนี่ยจะเป็นในในแนวแบบลูกค้าวิดีโอคอลมาคุยกันหลังไมค์นะครับไอ้เรื่องตัวเอกสารพวกนี้คือมันไม่ยุ่งยากหรอกเพียงแต่ว่าถามก่อนว่าชอบไหมสำหรับตัว เอ ที คันนี้ถ้าเกิดชอบก็จองได้เลยนะครับคราวนี้ด้านท้ายเนี่ยโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นโฉมก่อนตัว Minor Change แต่คราวนี้ตัวนี้คือมันจะเป็นตัวรองท็อปรถเก๋ง EcoCar รุ่นใหม่ๆเนี่ยบางคันก็จะเป็นที่ป่ายางฉุกเฉินแล้วนะฮะเนี่ยดูพื้นที่ในการเก็บสัมภาระอันนี้คือมันกว้างมากนะฮะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเพราะว่ารถมันบ่งบอกอะไรแบบนี้อยู่แล้วแต่สำหรับอย่างตัวโฉมก่อน change ปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นยางอะไหล่ สำรองแบบนี้ให้อยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อกระทะแบบธรรมดาเครื่องไม้เครื่องมือแม่ลงแม่แรงครบหมดเนี่ยพอเวลาเราดูด้านท้ายเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาดูกันตรงนี้ ก็คือพวกยาง sealer หรือตัวคราบกาวซิลิโคนเนี่ยนะฮะที่มันยึดติดกับตัวโครงสร้าง body เนี่ยนะครับก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้คือถ้าเกิดอย่างรถมันชนมาเนี่ยนะครับมันไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ เราต้องเข้าใจก่อนว่ารถในแต่ละคันเนี่ยมันจะมีประวัติของเจ้าของเก่าอยู่แล้วนะฮะรถเปลี่ยนแก้มารถ test drive มาอะไรอย่างแบบนี้นะครับส่วนคราวนี้เนี่ยตัวนี้เน้นเลยราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน ห้าพัน พอ นะครับไม่เอาอะไรเยอะไปมากกว่านี้แล้วสำหรับคนงบน้อยเนี่ยอันจัดให้นะครับอันจัดให้แบบนี้สำหรับตัวนี้ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน คนซื้อรายได้หมื่นเดียวซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมนะครับล้อมงล้อแม็กอันก็ไม่มีการมาคิดเพิ่มคือคำคำคำว่าคิดเพิ่มเนี่ยหมายความว่าอย่างนี้สมมุติว่าอันขายรถคันนี้สามหนึ่งเก้าเอ้ยอันนี้ไม่ได้สมมุติอันนี้เรื่องจริงอันขายสามหนึ่งเก้าจริงๆแต่คราวนี้เนี่ยเอาตัวล้อแม็กไปบวกเพิ่มยอดจัดสมมุติว่าจัดได้ประมาณ สามแสนสี่หมื่น ไปบวกเพิ่มก็กลายเป็นสามห้าเก้า สามห้า สามห้าเก้าอะไรแบบประมาณนี้เพราะนั้นตัวนี้ยอดจัดได้แค่ไหนก็คือประมาณนั้นจะไม่มีการบวกเพิ่มอะไรเลยทั้งสิ้นแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะเครดิตดีฟรีดาวน์มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านมีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านใครสนใจก็โทรมาได้เลยเบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้มาได้เลยนะฮะหรือข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันตัวต่อตัวหลังไมค์อีกทีหนึ่งรถเหลือคันเดียวนะครับเป็นอีกคันหนึ่งที่ขายดีเพราะแนะนำเลยสำหรับคนที่กำลังทรัพย์ไม่เยอะมากมีอาชีพชัดเจนมีรายได้ชัดเจนแต่ยังไม่มีรถใช้ติดต่อมาได้รถกลับบ้านก่อนสิ้นปีนี้แน่นอนโทรมาและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ